ครั้งแรกงานแห่ผ้าห่มพระแท่นเทศกาลสงกรานต์บ้านฉัน @กาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายน 2568 ณ วัดพระแท่นดงรังวรวิหาร ตำบลพระแท่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 17 เมษายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ วัดพระแท่นดงรังวรวิหาร จังหวัดกาญจนบุรี นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มอบหมายให้นางสาวพลอยธนิกุล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดงานเทศกาลสงกรานต์บ้านฉัน ณ วัดพระแท่นดงรังวรวิหาร ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เปี่ยมด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โดยมีพระราชวิสุทธาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดพระแท่นดงรังวรวิหาร นางสาวพรพันธ์กลิ่นเกษร วัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี ดร.ธีรชัยชุติมันต์ ประธานสภาวัฒนธรรม จังหวัดกาญจนบุรี นางมงคลทิพย์ รุ่งงามฤกษ์ ผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษา พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมงานให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น นางสาวพลอยธนิกุลกล่าวว่าเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงเวลาอันทรงคุณค่า ที่สะท้อนความงดงามของวัฒนธรรมไทย ทางด้านศาสนาความกตัญญูและความสามัคคีในชุมชน กระทรวงวัฒนธรรมให้ความสำคัญกับการส่งเสริมประเพณีไทย โดยเฉพาะการเชื่อมโยงความศรัทธากับวิถีชีวิต เพื่อปลูกฝังความภาคภูมิใจในรากเหง้า และส่งต่อคุณค่าทางวัฒนธรรม สู่คนรุ่นใหม่อย่างยั่งยืน อีกทั้งยังขับเคลื่อนศิลปวัฒนธรรมอาหารไทย และการแสดงบนเวทีนานาชาติ เพื่อผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายรัฐบาล ด้าน Creative Culture และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยใช้ประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทย ซึ่งยูเนสโกเพิ่งขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ เมื่อปลายปี 2566 เป็นหัวใจสำคัญในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทย สู่สายตาชาวโลก ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีถือเป็นหนึ่งใน 12 เมืองท่องเที่ยว ที่มีวัฒนธรรมประเพณีงดงาม และน่าประทับใจสำหรับทั้งนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ได้สนับสนุนการจัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิด สงกรานต์บ้านฉันสีสันแบบไทย สู่ไกลทั่วโลก ภายใต้กรอบแนวทาง 4 มิติ ได้แก่ มิติด้านวัฒนธรรม มิติด้านเศรษฐกิจ มิติด้านสังคม และมิติด้านสิ่งแวดล้อม ใน 5 เมืองอัตลักษณ์ 12 เมืองน่าเที่ยว และกรุงเทพมหานคร และ 17 มาตรการรณรงค์ทั่วประเทศ สำหรับกิจกรรมไฮไลท์ภายในงานอาทิพิธีแห่ผ้าห่มพระแท่น ที่สะท้อนพลังศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา การแสดงรำนิราศพระแท่น และรำนาฏศิลป์ ที่ถ่ายทอดอัตลักษณ์ท้องถิ่นอย่างงดงาม รวมถึงกิจกรรมสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นหัวใจของประเพณีไทย ที่สื่อถึงความเคารพ และความกตัญญูอย่างลึกซึ้ง ทั้งนี้การจัดงานดังกล่าวไม่เพียงเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีสำคัญในการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ ท้องถิ่น และพลังความร่วมมือของภาครัฐ ภาคประชาชน และเครือข่ายวัฒนธรรมในพื้นที่ ที่ร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรม ให้น่าสนใจและเปี่ยมความหมาย กิจกรรมในครั้งนี้ยังมีส่วนช่วยเสริมสร้างความเข้าใจอันดี ระหว่างชุมชนและนักท่องเที่ยว ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และสะท้อนให้เห็นถึงพลังของวัฒนธรรมไทย ในการขับเคลื่อนประเทศ ผ่านมิติเชิงวัฒนธรรมอย่างแท้จริง และกระทรวงวัฒนธรรมยังคงเดินหน้า เผยแพร่วัฒนธรรมไทยในทุกมิติ ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้วัฒนธรรมไทยเข้าถึงใจคนทั่วโลก และเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน
ค่ะ
เดี๋ยวตามก่อน เดี๋ยวไปดูในเพจเอา
ค่ะเรียนเชิญแขกทุกคนด้วยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ ร่วมสรงน้ำพระที่บริเวณด้านหน้าค่ะ หลังจากสรงน้ำพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นการรดน้ำดำหัวค่ะ แต่ละ หลังจากชุดของในวันนี้ค่ะพระเดชพระคุณพระวิสุทธาภรณ์นะคะ การรับพรจากพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธาภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระแท่นดงรังรองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ